<laughs> นี่ อ่านอ่านอ่านออกเปล่านี่ป่ะเออนี่ไง อ่านออกป่ะนี่แบ็ค พิง <laughs> วันนี้มาแกะ อะไร อันนี้นี่ ลองกล่องนี้ก่อน นี่พี่ลิซ่ากับพี่จีซู แล้วก็มีพี่เจนนี่กับพี่โรเซ่อยู่ตรงนี้พี่แชงพี่แชงอยู่ตรงนี้วันนี้จะมาแกะ สี่ตัวนี้ครับ toylaxy Blackpink <laughs> บลิงตัวน้อยๆอย่างผมเนี่ยต้องแกะมาปั๊บต้องแกะเลยอยากยนโฉมพี่ๆทั้งสี่คน นะครับเริ่มจากใครก่อนเดีย อ่า น้องเล็กสุดอืมเริ่มจากน้องเล็กสุดก็ได้ลิซ่า <laughs> ให้ดูกล่องนะครับทุกกล่องจะเหมือนกันนะข้างหน้ากล่องก็จะเป็นรูปตัวอย่างนะต้องบอกว่ารูปตัวอย่างนะครับโมเดลนะครับไม่น่าจะเป็นภาพถ่ายนะ น่าจะเป็นตัวที่ปริ้นมาจากงานต้นแบบที่อยู่ในคอมพิวเตอร์นะเป็นตัวโมเดล ทรี ดี ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับผมเขาปริ้นแล้วเอามาวางไว้ตรงหน้าปกตรงนี้นะครับผมมีเขียนข้างบนว่า Blackpink หน่อยนะเลื่อนลงมาก็เป็นหน้านะครับตรงนี้เป็น ซี ยู นะครับ ซี ยู ตัวงานคอมพิวเตอร์นะครับผมของพี่ลิซ่านะครับผมแล้วข้างล่างก็เขียนว่าพี่ลิซ่า figure นะครับข้างบนก็ไม่มีอะไรเนาะข้างบนก็เป็นแบบนี้ นะครับไม่มีอะไรด้านข้างก็จะมีโลโก้ Blackpink นะครับแบบนี้แล้วก็มีตัวสมาชิกวงครบทั้งสี่คนเลยสมมุติอย่างผม main พี่โรเซ่อย่างเงี้ยแล้วซื้อแค่พี่โรเซ่คนเดียวอย่างเงี้ยตัวกล่องมันก็จะป้ายยาว่าเฮ้ยไม่ครบสี่เหรอพูดจริงเปล่า <laughs> ด้านหลังเป็น full shot นะครับ เต็มตัวเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นชื่อนะ พี่ลิซ่า figure ก้นกล่องก็เป็นอย่างนี้นะครับ ธรรมดา ส่วนฝั่งสุดท้ายนะครับ นี่ เฮีย ผมชอบตรงนี้ เพราะว่าเขาเอาลายเซ็นอย่างนี้เป็นลายเซ็นของพี่ลิซ่า นี่ครับ อยู่ข้างกล่องแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าเราสามารถเอากล่องนี้ขึ้นตู้ได้เลย ไม่ต้องไปพับเก็บหาที่เก็บให้ปวดใจยุ่งยาก คือ ในฐานะนักสะสมนะ สิ่งที่ยุ่งยากที่สุดไม่ใช่เงินที่จะต้องใช้ปรนเปรอสิ่งเหล่านี้ แต่มันเป็นสถานที่ในการเก็บกล่อง ในเมื่อมีลายเซ็นอยู่ที่ข้างกล่องแบบนี้แล้วเนี่ย เอาขึ้นตู้ไปเลยเนี่ย ตั้งเอากล่องตั้งข้างหลังนะ แล้วเอาโมเดลตั้งข้างหน้า โอ้เนี่ย มันเป็น display แล้วเนี่ย จบแล้วเนี่ย แกะเลยดีกว่า นี่ เราต้องแกะอย่างเบามือที่สุด ยิ่งเป็นงานแบบอย่างเงี้ยเฮียแบบกล่องมันต้องเก็บ แล้วสภาพกล่องต้องสมบูรณ์นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอาไม้บรรทัดสอดอย่างนี้นะครับ เหมือนเดิมนะวิธีแกะกล่องนะ เนี่ยเราไม้บรรทัดดันแบบเนี้ย นะครับ กล่องคุณจะไม่แบบไม่เสียหายเลย เนี่ยสอดไม้บรรทัดเข้าไปอย่างนี้นะ แล้วก็บิด ปุ๊บ อ่าฟลุป เฮีย เฮ้ยตื่นเต้นอะ ในกล่องนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับนี่ ไม่มีอะไรแล้ว นี่ภายในกล่องเขาจะแพ็คโมเดลเป็นแบบสำเร็จมาเลยนะ เหมือนพวกงานอิจิบังคุจิอะ รึบ อ่าเขาเอาตัวนอกมาก่อน นี่ซองพวกนี้คลุมไว้ก็คือเพื่อไม่ให้เนื้อพลาสติกมันติดกับตัวบล็อกนะครับ บล็อกกล่องที่มันใส่มาเนาะ <laughs> นี่คือพี่ลิซ่า วี <laughs> พี่ลิซ่า ตัวฐานเป็นรูปหัวใจนะครับ นี่ตัวฐานเป็นรูปหัวใจอย่างนี้ รายละเอียด detail ต่างๆทำได้ดี ใบหน้าแววตานะครับ ผมลงสีมาได้โอเคนะ เหมือน feel แอนิเมชันอ่ะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมมองว่าน่าใช้ได้ครับ งานปริ้นงานสกรีนหน้าโอเคเลยนะ detail สีเสื้อนะครับ ชุดนะครับ ซิปต่างๆนะ ไม่มีเลอะเลยนะ ไม่มีเลอะเลยนะครับ ผมงานพวก Hasbro ก่อนหน้านี้อย่างกัปตันอะไรอย่างเงี้ย มันยังมีเลอะบ้างเนาะ เออ สีขาวปีนไปตรงนั้นตรงนี้ แต่อันนี้คือไม่มีเลยนะ เออ ไม่มีเลย ที่สำคัญประทับใจหนึ่งอย่างก็คือพี่ลิซ่าใส่ถุงน่องถูกไหม เขาใช้ถุงน่องจริงเลยนะ เออ เขาตัดถุงน่องจริงแล้วใส่ไปที่ตัวโมเดลเลยตัวงานเลยนะครับ ซึ่งมัน เฮ้ย มันให้ความรู้สึกที่โอเคมากเลย คือผมจับแล้วผมรู้สึกโอเคมากว่า เฮ้ย พี่ลิซ่าใส่ถุงน่องจริงๆอะไรอย่างเงี้ย โดยรวมตัวงานออกมาโอเคครับ ถึงแม้ว่าไม่ได้มี detail มากมาย เพราะมันไม่ใช่งาน realistic อะเนาะ มันเป็นเชิงแบบเหมือนงานแอนิเมชันอะ เพราะฉะนั้นนะครับผม ผมโอเค นะครับ รายละเอียดตัวงานโอเคมากเลย ข้างล่างก็ไม่มีอะไรนะครับผม เขียนว่า ว าย จี alright reserved ครับ ผมก็คือลิขสิทธิ์จาก ว าย จี แท้นะครับผม อ่ะ ไอ้เหี้ยอยู่ คนแรกไปแล้ว พี่ลิซ่า นะครับ คนต่อไปขอพี่เจนนี่ก่อน ขอพี่เจนนี่ก่อน เยี่ยมเจ๋งมีลายเซ็นทุกกล่องเว้ยเฮีย เฮ้ยผมเมนพี่แชงก็จริงแต่ว่าแบบ คือแม่งมันต้องครบอะเซตเนี้ยต้องครบอะ เหมือนเดิมนะ กล่องก็ ไม่มีอะไร เออแกะเบาๆนะจ๊ะ เออตัวนี้มีขาค้ำให้นะครับผมมีขาค้ำให้ขาตรงนี้ก็เนี่ยเอาไว้ตั้งอย่างนี้ก็ได้ นี่ ค้ำอย่างนี้ฟรึบคือต้องบอกอย่างนี้นะครับผมว่างานพวกนี้มันเป็นงาน พี วี ซี เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยงาน พี วี ซี สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก็คืออุณหภูมินะครับผมมันจะไวต่ออุณหภูมิมากเพราะว่าเนี่ยถ้าใครเห็นเนี่ยว่าขาพี่เจนนี่เล็กนิดเดียวเอวพี่เจนนี่ก็เล็กนิดเดียวนะครับผมแต่ค้อนนี่มันใหญ่นะครับผมถึงแม้ว่าตัวงานน้ำหนักจะไม่ได้มากแต่ว่า พี วี ซี นะครับพลาสติกนะครับเมื่อโดนความร้อนเนี่ยมันก็ทำให้อ่อนได้อะไรที่มันไม่หนักเนี่ยแต่ถ้ามันโดนความร้อนสมมติคุณตั้งตากแดดอย่างเงี้ยเหนียวละลายแน่นอนนะครับผมอันนี้เป็นทั่วโลกนะงาน พี วี ซี มันจะเป็นกันโดยมาตรฐานอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นใครที่เผื่อนะครับเผื่อมีใครที่เพิ่งเก็บ งาน พี วี ซี ตัวนี้เป็นตัวแรกเลยนะแบบลาย Blackpink เป็นตัวแรกเลยเนี่ยก็คือเก็บในห้อง ที่เย็นหน่อยนะครับผมเอาไว้ในห้องนอนคุณก็ได้ถ้าแบบคุณปกตินอน ดูหนังบ่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยห้องที่เย็นบ่อยๆนะครับเย็นที่สุดแล้วอย่างเงี้ยก็ ก็ได้นะครับผมฐานเหมือนกันนะฐานเป็นรูปหัวใจสีชมพูเหมือนกันงานสกรีนเฮ้ยโอเคพี่เจนนี่เนี่ยหน้าเด่นกว่าพี่ลิซ่าอีกเพราะว่าพี่เจนนี่นะครับผมทำผมนะผูกผูกผมจุกสองข้างแล้วก็เปิดหน้านะครับผมทำให้หน้ามันเด่นกว่า เนี่ย นะครับปกติพี่ลิซ่าก็จะเป็นหน้าม้าถูกไหมเป็นเอกลักษณ์ใช่ไหมเออแต่ว่าพี่เจนนี่เนี่ยเขาไม่ได้ทำหน้าม้าไงเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าเขาจะเห็นชัดกว่า detail ของหน้าเนี่ยเราเลยจะเห็นแบบพวกมาสคาร่าพวกแบบว่า detail การแต่งหน้านะที่ชัดเจนกว่าแววตาโอเคมีไฝที่ข้างบนตาซ้ายด้วยเออ นะครับ detail ดีนะครับใช้ได้ส่วนเรื่องผ้าเนี่ยมันก็จะมีเนี่ยให้ดูกางเกงนะของพี่เจนนี่เนี่ยชัดเลยนะครับผมจะมีรอยยับรอยเย็บอยู่ตรงนี้นะชายผ้าห้อยตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อเนื้อพลาสติกแบบอ่อนนะครับมันก็จะขยับได้แบบนี้ อย่างที่ผมบอกนะครับย้ำอีกครั้งว่าตัวละครเหล่านี้เนี่ยคนเก็บไว้ในห้องที่มีอุณหภูมิที่เย็นหน่อยคนต่อไปเอาพี่จีซูพี่จีซูพี่จีซูแกะกล่องอย่างระมัดระวังเด้อโมซูโมซูแกะกล่องอย่างระมัดระวังเด้อ อือ เฮียเอ้ย แบบด้านหน้าก็เป็นรูปหน้าพี่จีซูแบบนี้ก็ลายเซ็น นะครับนี่ นะนอกจากได้งานยังได้ลายเซ็นด้วยโอ้ แจมไปเลย โอ้แกะไม่ต้องหมดก็ได้ แค่ออกมาได้พอแล้วยาให้ดูนะครับผมอันนี้เป็นพี่จีซูนะเฮ้ยพี่จีซูสวยพี่จีซูเนี่ยมีโทนสีที่ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือเขาใส่แววตาเป็นสีชมพูนะครับผมอย่างพี่เจนนี่เนี่ยจะแววตาออกเป็นสีฟ้าฟ้านะเออฟ้าฟ้าคำครามนะครับผมพี่ลิซ่าแววตาเป็นสีน้ำตาลส่วนพี่จีซูเนี่ยแววตาจะเป็นสีชมพูเลยผมเป็นสีชมพูเข้มแล้วก็ตัวเสื้อเป็นสีชมพูสดใสเลยนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือผมชอบชุดของพี่จีซูนะแล้วก็รองเท้า match กันพอดีเลยเป็นเชือกผูกนะครับ match กันพอดีเลยโอ้ สวยมากงานตัวนี้สวยมากนี่ผมกำลังส่องหาจุดที่เลอะเลอะนะแบบว่าสีมันปีนกันเหมือนพวกงาน Hasbro อะไรอย่างเงี้ยไม่มี นะครับไม่มีเลยเฮียใครเป็นสาวกต้องมีมาถึงเมนผมแล้ว นะนี่คือสุดที่รักของผมเลยพี่แชง <laughs> ปาร์คแชยอง <laughs> เออไม่แกะได้ไหมอ่ะไม่แกะก็ไม่ได้อีกไม่เป็นไรนะครับแกะให้ทุกคนดูนี่หน้ากล่องเป็นอย่างนี้นะครับผมเป็นรูปเต็มแล้วก็พี่โรเซ่นะครับโพสต์นี้เลยด้านข้างนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ เออด้านข้างนี้ไม่ได้เหมือนกันทุกกล่องนี่ เฮีย ลายเซ็นเป็นไงล่ะ เฮีย ได้ลายเซ็น เฮียได้ลายเซ็นพี่แชงอ่ะ ลายเซ็นพี่แชงน่ารักมากเลยอ่ะ มีหัวใจและดอกไม้ด้วยอ่ะ เฮ้ย เออแกะดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการไปเสียเวลานี่ลิ้นพันเลยไง กลัว กลัวมันขาด <laughs> อ่าโอเค หลบครับหลบครับสมาชิกทุกท่านหลบนะครับหลบให้ที่รักผมหน่อย <laughs> พี่จีซูกับพี่แชงนะครับผมฐานจะเป็นสีดำนะครับแต่เป็นหัวใจทรงเดียวกันเลยนะแล้วก็รายละเอียด detail นะครับแววตาของพี่แชงเนี่ยจะเป็นสีฟ้าสีเดียวกับพี่เจนนี่เลยผมก็คือเปิดนะครับเปิดหูข้างนึงน่ารักน่ารักเลยแล้วก็ผมนะมีเหมือนแบบสะบัดสะบัดปิวปิวนิดนึงด้วยตัวเสื้อส่วนที่เป็นเสื้อยืดนะเออผมลืมบอกไปนะส่วนที่เป็นเสื้อยืดนะของพี่อ่าพี่แชงนะครับกับพี่จีซูนะครับจะเป็นด้านนะเขาจะลงสีแบบด้านมาชมพูด้านมานะครับส่วนที่เป็นเสื้อเป็นสีดำเนี่ย เออมันเหมือนจะเป็นหนังนะครับเขาก็ทำเป็นเงามานะครับเคลือบเงาเงามาพี่แชงใส่กระโปรงสั้น นะครับผมโดยมีกระโปรงข้างในอีกชั้นหนึ่งเป็นสีชมพูนะครับน่ารักเลยนะแล้วก็ใส่รองเท้าสีชมพูแบบนี้ นะครับเป็นบูทนะครับบูทสีชมพูนี่เขาให้รายละเอียดทาเล็บมาด้วยนะทาเล็บสีเดียวกับสีในลูกตาเลยสวยมากน่ารักมากพอยืนรวมกันนี่ ไอ้เหี้ยไม่ครบได้ด้วยเหรอเนี่ย ดูดิแล้วก็กล่องนะมีลายเซ็นนี่ไงพรึบนี่ลายเซ็น เนี่ยขึ้นตู้เนี่ยตั้งงี้ได้เลยตรงปะวะ ตรงไหมเนี่ยอ่าสลับกันนิดนึง นะครับอันนี้เป็นพี่ลิซ่าอย่างนี้เจนนี่อยู่นี้ผมไม่ต้องบอกอะว่ามันแบบดีไม่ดีอะคุณคิดว่าไงอะเอาเป็นว่าตั้งเงี้ย นะครับผมแล้วก็ลายเซ็นเป็น background อะสมาชิกวงทั้งสี่คนยืนแบบเนี้ย เฮ้ยคุณคิดว่าไงอะ แม่งโคตร work เลยป่ะ โคตร work สัตว์ใครที่ไม่โดนพลาดสัตว์ พลาดจริงของจริงเลยมาให้คะแนนกันนะครับผมเรื่องงานสกรีนงานลงสีด้วยความที่มันออกแนวเป็นเหมือนการ์ตูนผมมองว่าทำออกมาได้น่ารักเลยนะมันจะมี shape ที่ไม่ได้อ้างอิงจากความเป็นจริงมากอ่ะมันจะน่ารักตรงที่ shape มันจะแบบเนี่ยขามันจะเล็กๆบ้างขายาวๆตัวสั้นนิดเดียวแล้วก็หัวอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้รู้สึกว่าเป็นเหมือนเป็นการ์ตูนน่ารักน่ารักไอ้พวก detail มันก็ไม่ได้เยอะพอ detail มันก็ไม่ได้เยอะมันก็ส่งผลถึงงานหลายๆอย่างอย่างพวก texture ต่างๆลงผิวเนี่ยเขาก็ไม่จำเป็นจะต้องแบบลง texture ผิวเยอะมากเดี๋ยวนี้คนที่เก็บโมเดลอ่ะจะมีปัญหาเรื่องการเก็บกล่องหลายๆเจ้าอ่ะเขาเลยแบบพยายามทำกล่องให้มันตั้งโชว์ได้ด้วย Hasbro ก็เริ่มทำ Hasbro เริ่มทำไอ้นี่ไง วี เอช เอส อ่ะที่เป็นกล่องวิดีโออ่ะเออเดี๋ยวตัวนั้นเดี๋ยวเอามารีวิวให้ดูแน่นอนนะครับเป็นกล่องวิดีโออ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆค่ายหลายๆเจ้านะครับก็พยายามทำกล่องให้มันแบบตั้งโชว์ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคอนเซปต์ที่มันโยนออกมานะครับรวมกับการที่ทำกล่องมีลายทรงลายเซ็นท่า pose ต่างๆเนี่ยมันสามารถที่จะเอาตัวออกมาตั้งแล้วก็เอากล่องตั้งข้างหลังตัวละครตั้งข้างหน้าเนี่ยเป็นเหมือน display ของมันได้เลยจบอลังการเลยขึ้นตู้นี่คือแม่งแบบใครเดินผ่านไปผ่านมาบ้านคุณเห็นชั้นแบ็คพิงค์นี่ไม่ทักให้เตะเลยสมมุติคุณอยากให้ตัวละครอ่ะมันเด่นหน่อยคุณสามารถตั้งอย่างนี้ก็ได้นะ นี่ตั้งอย่างนี้เนี่ยตั้งอย่างนี้ก็ได้ ตั้งนี้ก็ได้ นะ ตั้งอย่างนี้ก็ได้ นะเป็น stand อย่างนี้เลยแล้วก็หน้ากูก็จะเหลือนิดเดียว <laughs> แต่ว่ามันตั้งงี้ได้นะครับคุณไปจัด display ของคุณได้เลยตั้งข้างหน้าก็ได้ถ้าแบบตั้งข้างหน้าแล้วมันบังเหมือนอย่างเงี้ยเมื่อกี้มันเห็นลายเซ็นไม่เต็มไงก็ตั้งอย่างนี้ก็ได้แล้วก็พื้นที่ถ้ามันว่างๆก็คุณก็ตั้งแผ่นเสียงตั้งอัลบั้มนะเอาตั้งได้อีกนะมีของกระจุกกระจิกก็ตั้ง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 อย่าให้มันบังลายเซ็นเท่านั้นเองเพราะว่าตอนนี้ทาง toylaxy เขาทำให้จบแล้วนะเพราะฉะนั้นลองดูนะครับใครสนใจก็ลองทักไปที่เพจอันนี้เป็นงานของ toylaxy นะเป็นงานค่ายคนไทยนะเนี่ยเป็นงานค่ายคนไทยนะครับผมที่ ทำออกมาได้โอเคเลยนะครับโอเคเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย Final Product ออกมาคอนเซปต์แบบนี้โดยรวมทั้งหมดเนี่ยผมขอให้ไว้ที่ห้าดาวเลยครับเฮีย <laughs> ส่วนตัวที่หายนะครับเพราะฉะนั้นนะครับลองดูนะใครสนใจไม่รู้มันยังมีเหลือไหมนะเหมือนกับว่ามันจะหมดแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยคุณทักไปก่อนดีกว่าคุณลองทักไปที่เพจของ toylaxy บอกเขาสักหน่อยก็ได้ว่าเอ้ยพอดีผมดูหนอนหนังรีวิวแล้วก็แบบเอ้ยสนใจมากเลยอยากได้บ้างค่ะก็ลองติดต่อไปแต่ถ้าไม่เหลือเนี่ยก็ต้องรอมือสองอย่างเดียวอ่ะก็หวังว่าใครที่อยากได้ขอให้สมหวังทุกๆท่านนะครับผมแล้วก็ ยังไงผมขอไปฟินก่อน <laughs> เออเดี๋ยวผมมี งานปั้นตัวหนึ่งนะครับคิดว่าตัวต่อไปอ่ะ จะรีวิวตัวนี้เป็นงานคนไทยเดี๋ยวผมยกมาให้ดูเซิร์ฟเซิร์ฟก่อนไอ้เหี้ยตัวใหญ่กล้องเห็นไม่หมดไอ้สัสนี่โอ้โหแม่งสูงมากเลย นะครับเป็นงานของศิลปินนะครับคุณแพ็คนะครับที่ปั้นโทโมเอะเป็น original character ของอาจารย์อิโต้จุนจินะครับผมงดงามมากอันนี้เดี๋ยวอาจจะรีวิวให้ดูนะครับผมแล้วก็ผมยังมีงานคนไทยอีกงานฉากสวยๆนะครับผมเดี๋ยวหาคอนเทนต์รีวิวรวมเลยงานคนไทยและฉากปังๆที่ควรมีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวหาหาจัดคอนเซ็ปต์ก่อนครับว่าจะรีวิวยังไงดีแต่ว่านี่ตัวนี้เพิ่งได้มาเลย นะครับผมเดี๋ยวรีวิวให้ดูแน่นอนนะครับโทโมเอะงานคนไทยตัวนี้พูดเลยว่าแบบไอ้เหี้ยมีของสัสๆเลยงานตัวเนี้ยแล้วก็เขาแอบซ่อนกิมมิค เออแอบซ่อนกิมมิคบางอย่างด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยดูกันตอนรีวิวนะครับตัวนี้คือแบบ perfect นะครับผมอ่ะยังไงซะฝากกดไลค์กด subscribe ช่องหนอนหนังด้วยนะครับอันนี้ไม่ใช่คอนเทนต์รีวิวหนังนะเป็นรีวิวของเล่นนะครับผมคือมันก็เป็นคอนเทนต์รองนะครับเป็นคอนเทนต์รองอีกหนึ่งคอนเทนต์ในช่องหนอนหนังเพราะฉะนั้นก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมรีวิวภาพยนตร์เรื่องต่อไปจะเป็นอะไรผมคิดว่าจะหาวิธีเสิร์ฟหนังเก่ามาคุยกับทุกคนบ้างนะครับผมแต่อาจจะเป็นคอนเทนต์แบบชวนดูหนังหรือผมไปเจอหนังดีๆสนุกสนุกมันๆที่แบบไม่ค่อยมีใครดูกันอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหาวิธีนำเสนอก่อนนะครับยังไงฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมจะได้เวลาลงคอนเทนต์ผมจะได้มองเห็นเลยส่วนใครต้องการจะสนับสนุนหนอนหนังนะครับก็กดที่ปุ่มสมาชิกนะครับมันจะอยู่หลังปุ่ม Subscribe นะครับผมหรือถ้าเป็นภาษาไทยก็เขียนว่าสมัคร iOS iPhone iPad มองไม่เห็นลิงก์อยู่ใน description ด้านล่างครับผมเลือกสนับสนุนตามความเหมาะสมของทุกๆท่านนะครับผมนะครับยังไงลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ